ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอุด้งนะผมในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครสุดอวยของผมในอัปเดตนี้นะผมนั่นก็คือตัว Rimuru นั่นเองครับผมดีดีช็อปรับ gift game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits animevanguards Arise Crossover Anime Ranger X พร้อมขายรหัสไก่แบบต่างๆ รับฟาร์มและ AFK ทุกอย่างในเกม เติม Robux แท้ปลอดภัย 100%เข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลยครับผม ก็ King Slime นะครับ หรือว่าเจ้าตัว Rimuru นะครับผมเป็นตัวละคร secret ตัวใหม่นะผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใน 6.5 นะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอบคุณน้องคนนี้นะครับที่ให้ผมยืม ID มารีวิวตัวนี้ด้วยนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ยังตามหาเจ้าตัว Rimuru อยู่เลยนะครับผม อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูตัว trait นะผมก็ trait เนี่ยน้องเขาทำให้เป็น Dead Eye นะผมส่วน stat เนี่ยก็ damage เนี่ยเป็น Z บวก speed เป็น Z บวกแล้วก็ระยะเป็น Z บวกนะครับผม อ่ะเรามาดูต่อไป อ่ะธาตุของ Rimuru นะผมก็จะเป็นธาตุน้ำนะก็จะเป็นธาตุที่ไม่รับ debuff เกี่ยวกับการลด speed นะครับผมโอเคประมาณนี้นะ แล้วก็จะมี skill กดด้วยเดี๋ยวนี้เราไปดูกันในเกมนะผมว่าจะเป็นยังไงนะ ต่อมา passive นะผม passive ของ Rimuru นะผมก็ passive แรกครับ การอัปเกรด Rimuru เนี่ยในแต่ละครั้งนะผมจะทำให้การอัปเกรดครั้งต่อไปของตัวละครคนอื่นๆนะครับที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยราคาลดลง 3%นะ อันนี้ไม่มั่นใจนะผมแปลถูกไหมแต่ว่าตรงนี้มันเขียนว่า next upgrade of แบบ another player owner นะผมอาจจะหมายถึงว่า unit ของเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆเราที่ไปลงด้วยครับ ถ้า Rimuru ไปวางใกล้ๆเนี่ยก็ตัวพวกนั้นจะอัพถูกลง 3%นะผมต่อครั้งปะเนี่ย every upgrade นะผมโอเค passive ที่ 2 นะผมที่ผมแปลมานะ เมื่อนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยระบุศัตรูได้นะผม Rimuru จะสร้างความเสียหายเพิ่มกับตัวนั้นนะครับผม 40%แล้วสามารถระบุได้ 1 ครั้งนะครับผม ก็อารมณ์เหมือนประมาณว่ามันจะเป็น passive ที่เหมือนเจ้านักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่นะผมที่อยู่ในหัวของ Rimuru นะครับผมจะระบุตัวเป้าหมายของ Rimuru เหมือนอารมณ์เหมือนสแกนในอนิเมะอะไรเงี้ยครับแล้ว Rimuru เนี่ยจะทำ damage กับตัวนั้นแรงขึ้น 40%นะ อันนี้คือที่ผมแปลแล้วผมเข้าใจนะทุกคน ซึ่งเหมือนว่าไอตัวเนี้ยมันจะใช้กับในโหมด PVP ด้วยนะ คือถ้าทุกคนสังเกตนะผมจะมีวงเล็บ PVP อยู่นะ ซึ่งมันจะเขียนว่า show how much economy and yen your opponent has อ่ะ อ่านผิดขออภัยนะผม อารมณ์แปลประมาณว่า เหมือนมันจะบอกว่าฝั่งศัตรูของเราเนี่ยในโหมด PVP นะ มีเงินเท่าไหร่ประมาณนี้นะผมเหมือนว่าฝั่งนู้นอะตอนนี้เขามีเงินเท่าไหร่ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับ passive ที่ 3 นะครับ อันนี้คือผมแปลมาจาก ChatGPT นะทุกคน ก็อาจจะงงๆหน่อยนะ คือผมก็ยังงงๆเหมือนกัน แต่มันแปลประมาณนี้ครับ คือทุกๆ จุดที่วางสำเนาไว้เนี่ย ตัว Rimuru เนี่ยจะได้รับ damage เพิ่ม 30%นะผม และ buff ต่างๆ เนี่ยจะถูกแบ่งไปยังจุดที่วางสำเนาไว้นะครับ คือผมไม่รู้ว่าไอ้สำเนาเนี่ยคืออะไรเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันในเกมอีกที แล้วก็ Passive นี้นะผมจะไม่นับรวม buff ในด่านนะผม เช่น buff AOE ของฮารุกะเลนนะครับผม อารมณ์มันจะเหมือนประมาณว่า Rimuru มันจะวางเหมือนอะไรอะสำเนา อันเนี้ยคือผมยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะไอ้ตรงสำเนาเนี่ยคือผมแปลมาจาก ChatGPT นะทุกคน เดี๋ยว passive นี้เราอาจจะต้องไปดูในเกมนะผม เพราะงั้นไปเดี๋ยวเราไปดู gameplay Rimuru กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะไปโอเค ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไปดูตัว gameplay ของ Rimuru กันดีกว่าไป อ่ะเดี๋ยวผมขอ add เย็นขึ้นมาก่อนทุกคน อ่ะมาเรามาดูตัว Rimuru กันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะในขั้นแรกก็จะตีเป็น Circle AOE นะอ่ะผมวางไปก่อนเปี้ยงหนึ่งทีนี่นะได้รับ 30% นะครับผมจากตัว Passive ตรง ไหนวะตรงนี้มั้งน่าจะตรงนี้นะทุกคนน่าจะเป็นตรงนี้นะ 30% อ่ะ ต่อมา skill กดอันนี้คืออะไรเอ่ยอ่ะเรามาดูนะครับผมเป็น skill นักปราชญ์นะอ๋อ มันคือ skill อันนี้ทุกคน skill นักปราชญ์อันนี้นะผมเหมือนจะต้อง กดไปที่มอนปะเดี๋ยวผมลองกดดูดินี่ไงนี่ไงนี่ทุกคนมันจะมีให้เลือกเนี่ย where use ability อะไรเนี่ยอันนี้คนเราจะต้องเลือกไปอย่างนี้นะอันนี้ผมลองกดเลือกปิ๊ง อ๋อมันจะมี stat ขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ HP Speed อ๋อโอเคถ้ากดใส่ unit ของฝั่งตรงข้ามก็จะนี่ใช่ไหม จะบอกว่าฝั่งนู้นเนี่ย มีเงินเหลืออะไรประมาณนี้เท่าไหร่เนาะโอเคอะประมาณนี้นะทุกคน อ่ะต่อไป เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าไอ้สำเนาเนี่ยคืออะไรนะ Rimuru วางได้กี่ตัว4ตัวใช่ไหม ผมอยากรู้ว่าหมายถึงอะไรปึ๊บ อ๋อ อ๋อทุกคน สำเนามันคือไอ้นี่เว้ยมันคือร่างของ Rimuru ทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมลองวางให้ดูอีกทีหนึ่งนะนี่คนดูนะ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 ผมวางปุ๊บ อ่ะเห็นปะอ่ะผมวางตรงนี้ ปุ๊บ นี่ ตัวอื่นมันจะได้ buff นะผมโอเคแต่ว่าตัวนี้ได้ 40% เลยนะ โอ้แปลว่าเดี๋ยวนะทุกคนผมขอลองขาย Rimuru แป๊บนึง แปลว่าอย่างนี้เราสามารถเล่นอย่างนี้ได้ดินี่นะผมวาง1 2 3ใช่ไหมแล้วผมก็วางตรงนี้ปุ๊บ ทุกตัวได้ buff 120% โอ้ my god เดี๋ยวนะอย่างนี้ Rimuru ก็ไม่เหมาะกับ โมนาดนะสิ <laughs> อย่างนี้ Rimuru ก็ไม่เหมาะกับโมนาดดิทุกคน แล้วอย่างนี้เวลาโดน debuff เขาก็จะโดนทุกคนใช่ไหมจะโดนเดี๋ยวผมลองหาอันที่มันเป็นอันนี้นะมันจะโดน stun ทุกๆ10วิอ่ะผมลองดูดิ เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันก็โดนทุกตัวดิ เดี๋ยวผม reset แป๊บนึงผมเคลียร์ก่อนอ่ะผมต้องไปอันนี้อ่ะ ฆ่ามอนแล้วโดน stun ไอ้วันนึงทุกคนผมลืมอ๋อเขาไม่ได้เปิดอันนี้ไว้เนาะเดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์ไว้นึง ปึ๊บอ่ะ โอ้ โอเค อ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูดิ มันบอกว่ามันจะแบ่งปันพวกแบบ debuff กันนะทุกคน ผมลองดูดิ เอ๊ะหรือว่า buff หรือเขาจะหมายถึง อ๋อเพราะฉะนั้นผมขออ่านอีกที buff อ๋อ โอเคทุกคนผมขอโทษ ผมนึกว่ามันเป็น debuff ไว้ตอนแรกแต่จริงๆแล้วมันคือ buff นะทุกคนก็คือ ถ้าเรามีตัว buff ใช่ปะแล้วเรา buff ใส่ร่างตัวเนี้ย ร่างตัวนี้ทุกคนฟังนะร่างตัวนี้นะผมไอตัวที่อื่นอะ จะโดนด้วยครับ แต่ว่าไม่รวม buff ในด่านหรือว่าเป็น buff ที่เป็นแบบ AOE ทุกคนมันจะต้องเป็น buff แบบ ประจำตัวตัวนั้นน่ะโดนแค่ตัวตัวเดียวอะไรเงี้ยครับ มันจะอันนี้ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะลอง ID นี้มีตัว buff สักตัวไหม มีปะมีไหม เหมือนน้องเขาจะไม่มีตัว buff เลยปะ เหมือนจะไม่มีเลยครับทุกคน แต่อารมณ์ง่ายๆอ่ะที่ผมเข้าใจก็คือ ถ้าสมมติเป็น buff ประเภทเดี่ยวอะครับ buff ประเภทเดี่ยวที่แบบว่า buff อะไรก็ได้ อย่างเช่นตัวอาโฟ แอสโตโฟป่ะที่มันจะสามารถเลือก buff ให้ตัวใดตัวหนึ่งได้เลยครับ อันนั้นอะถ้าเราใส่ให้ Rimuru ไปอะ Rimuru ร่างอื่นจะได้ด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้พวก buff ที่เป็นประเภท Full AOE อย่าง buff ของ ฮารุกาลินหรือว่าแอสโตโฟเหมือนกันนะครับ ไอ้ที่มันตัวที่อยู่ในวงของแอสโตโฟอ่ะจะได้รับ buff ครับ ไอตัวที่อยู่ในวงอ่ะ จะได้นะ แต่ว่าตัวอื่นที่ไม่ได้อยู่ในวงของแอสโตโฟจะไม่ได้นะผมอ่ะน่าจะประมาณนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะอันนี้คือเท่าที่ผมเข้าใจทุกคนอ่ะโอเค ประมาณนี้โอเค ผมเข้าใจแล้วไอ้ skill passive ที่3อันนี้โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ่ะต่อมาเรามาดูการอัปเกรดของ Rimuru กันเดี๋ยวผมขายพวกนี้ก่อนมาเดี๋ยวเรามารีวิวตัว Rimuru กันดีกว่า ไหน Rimuru อัพได้ทั้งหมดกี่ขั้นเอ่ย12 ขั้นใช้เงิน 76,900 ต่อตัวเนาะ โอเค มาอัพกันเลยดีกว่าขั้นแรก1,800แป้งแป้งแป้งอ่ะโอเค ต่อมา ในการอัพขึ้นขั้นที่4นะผมก็จะเปลี่ยนเป็น ไม่อ่านแล้วกัน อะไร dark อะไรสักอย่างประมาณนี้อ่ะอัพไปปุ๊บ ดูสิ อ่ะเปลี่ยนจากสายฟ้าเป็นอะไรเอ่ยไหนดูหน่อยขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ตีสิ อ๋อมันจะเป็นไอ้ skill consume เลยปะผมจำชื่อไม่ได้อะที่ Rimuru ใช้อะมันจะเป็นการดูดเข้ามาเป็นการกินอะไอ้ skill เนี้ยเออผมจำได้ในอนิเมะนะ โอเคประมาณนี้เนาะตีเป็นโครนเนาะโอเคแล้วก็ฮิตเดียวด้วยประเด็น อ่ะต่อมาอัพต่อไปปุ๊บปุ๊บ อ่ะในการอัพขึ้นขั้นที่8แล้วผมก็จะเป็น Slime Explosion นะอ่ะอัพไปปึ้ง โอเคเดี๋ยวขอดูหน่อยสิยังไงเอ่ย ปุ๊บเป็นการโดดปึ้งลงไปเนาะ กระโดดลงไปนะทุกคนโอเคอ่ะ มา ดูขั้นต่อไปไม่มีอะไรเนาะอันนี้เป็นเหมือนแอนิเมชันกระโดดไปฟันเฉยๆอะตู้ม ฮิตเดียวด้วย <laughs> อ่ะต่อมาผลอัพปุ๊บปุ๊บอ่ะในการอัพขึ้นขั้นที่11เนาะก็จะมีชื่อท่าว่า Apocalypse นะทุกคนอ่ะผมจะอัพเลยนะ ปุ๊บ Apocalypse อ่ะในขั้นนี้จะตีเป็น Full AOE เนาะทำอะไรเอ่ยดูสิ ปึ๊บ โอ้เหมือนทุบลงพื้นเฉยๆอะทุกคนไม่มีอะไรเลย <laughs> เหมือนแค่เป็นการทุบลงพื้นเฉยๆเนาะไม่มีอะไรครับ แล้วก็ตีเป็น Full AOE hit เดียวนะอู้ Rimuru hit น้อยมากเลยทุกคน เป็นตัวที่ฮิตน้อยมากๆเลยนะเนี่ย ฮิตน้อยมากครับ แล้วก็ตี โอ้โหอ่ะผมเอาไปเต็มเลย โอ้ตี 7.1 วิ damage 32,000นะ อัพเต็ม แต่ว่าถ้าเราอ่ะผมกด skill นักปราชญ์ปุ๊บใส่ไป โอ้มีเกาะอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ ปุ๊บ อ่ะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเขาดูแล้ว Rimuru น่าจะต้องเล่นหลาย ๆ ตัวทุกคน ต้องเล่นแบบสี่ตัวอะเนี่ยสูงสุดอะมันจะได้ buff เป็น120อะ เขาจะได้ buff 120อะอ่ะเดี๋ยวผมลองอัพตัวที่มันได้ buff 120เท่าไหร่55,000ทุกคน แปลว่า Rimuru ต้องเล่นหลาย ๆ ตัวครับ ก็คือ Ethereal ถ้างั้น Rimuru ต้องเหมาะกับ Ethereal ทุกคน ไม่เหมาะกับโมนาดอะมันต้องเล่นหลาย ๆ ตัวครับ จาก passive ตรงนี้ของเขาอะมันต้องเล่นหลาย ๆ ตัวจริง โดยรวม Rimuru ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปเข้าหน้าสรุปกันเลยดีกว่าไป โอเค ก็จบไปแล้วนะผมกับการรีวิวเจ้าตัว Rimuru นะอ่ะผมลืมทุกคนว่าผมลืมให้ดูว่าตัวนี้มีคอร์หรือเปล่าอ่ะตัวนี้มีคอร์นะผมลองใส่คอร์ให้ดูอ่ะปุ๊บ คอร์ของ Rimuru ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนอู้เสียดายไม่ได้เสื้อมาเนาะแต่ว่าจะได้เป็นเหมือนออร่าของ Rimuru นะผม แล้วก็ดาบ แล้วก็ดาบมาผมอู้เสียดายอยากได้น่าจะได้ชุดมาด้วยเนาะ <laughs> อยากได้ชุดด้วยอ่ะคอร์สก็ประมาณนี้ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ก็เป็นตัวที่ใช้ได้ครับ แต่จริงๆผมแอบผิดหวังนิดนึงนะ คือแบบ นั่นแหละ คือผมกะจะหาโมให้ Rimuru แต่ว่ามันดันกลายเป็นตัวที่ <laughs> ต้องเล่นหลาย ๆ ตัวจากไอ้ passive มันนะครับมันต้องวางหลาย ๆ ตัวถึงจะคุ้มนะทุกคนมันจะได้ buff เยอะนะ แต่ไม่เป็นไร ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นหา Ethereal แทนนะทุกคน จบแล้วผมว่าจะหาโมให้ Rimuru สักหน่อย โดยรวมก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีครับ ถ้าเล่นหลาย ๆ ตัวก็โอเคนะ มันเป็นตัว damage ได้ด้วยแล้วก็ มันเอาไป sup เพื่อนตรงที่แบบว่าเนี่ย ตรงเนี้ยไอ้ที่ลด cost อะทุกคนลด cost ให้เพื่อนๆเนี่ย3%เนี่ยผมว่าอันนี้โอเคนะ แล้วก็ไปเล่น PVP ได้ด้วย เอาไว้ไปส่องฝั่งตรงข้ามว่าแบบมีเงินเท่าไหร่แล้ว มีทรัพยากรเท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้เนาะโดยรวมก็เป็นตัวที่ดีครับ แต่ว่า ผมแอบผิดหวังนิดนึงอะมันไม่ได้เป็นตัว damage ขนาดนั้นอะ ใส่โมไม่ได้ด้วย แต่ไม่เป็นไร ยังไงผมก็จะหามันอยู่ดีครับผมก็ ส่วน Rimuru หาได้จากไหนใช่ไหมก็หาได้จากประตูด่าน ประตูนี้เลยครับ นี่ ประตูนี้ประตูนี้ ประตูนี้เลยนะครับผมโดยจะมีโอกาส drop อยู่ที่0.5 นะทุกคนอยู่ตรงนี้นะ เป็น slime portal นะครับอยู่ที่ 0.5 นะผมก็อย่าลืมไปหากันมาติด ID ไว้ล่ะ ถือซะว่าเก็บสะสมแล้วกัน แต่ว่ายังไงผมก็หาแล้ว มันไม่ใช่ว่ามันเป็นตัวไม่ดีทุกคนมันก็ดีนะ แต่แค่ว่า มันไม่ได้เป็นตัวที่ damage จ๋าขนาดนั้นเอางี้แล้วกัน อีกอย่างหนึ่งมันติดโมไม่ได้ด้วยไม่คุ้มนะทุกคน มีโมผมรู้สึกว่าไม่คุ้มนะ มันต้องเล่นหลาย ๆ ตัวนะ ดีสุดน่าจะเป็น Ethereal แหละครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะผมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะลงในอาทิตย์หน้านะครับผมไม่ใช่อาทิตย์หน้า ที่ผมจะลงในครั้งหน้านะครับผม ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม